เราไปตลาดนัดที่แถวเทือกเขาได้ผักกูดสดมา เอานำมาทำกับข้าวกัน ซึ่งวันนี้เราซื้อมาทั้งสองแบบเลย คือด้านเนี้ยจะเป็นผักกูดที่เขาปลูกเอง จะเห็นว่ายอด มันจะต่างกันกับปลูกที่ว่าผักกูดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ รสชาติความอร่อยก็จะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย อันนี้คือผักกูดปลูก อันนี้ผักกูดธรรมชาติ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ผักกูดเนี่ยเวลาเราเด็ดเราก็ สังเกตว่ามันดังปึ๊บ หักแล้วมันจะดัง ปึ๊บ นี่เพราะผักมันสดมันจะดังปึ๊บ คือฟังเสียงความอ่อนของมันน่ะมันแก่แล้วก็ขยับมา เอาเฉพาะอ่อนๆ วันนี้เราทำผักกูดผัดกะปิตอนของเรา มีนี่ค่ะ ตัวหลักเลย กะปิ กะปิแล้วก็มีหอม
เฮ้ยไก่เข้ามาไก่
สักสามกลีบกระเทียมสามกลีบพริกเล็กน้อยแล้วแต่ว่ากินเผ็ดได้ไหม
เก้า
แรกนะเราก็ทุบหอม กระเทียม จริงๆเราตำก็ได้นะแต่ว่า ครัวเราเน้นทำอะไรแบบ ง่ายๆแม่ทำข้าวก่อนลูก เราก็สับมันหยาบๆพริกเราก็ใช้ทุบไปเลยเนื่องจากว่าเป็นพริกสดที่บ้าน ปลอดสารอาหารสดเนี่ยมันเหมือนกับว่าความอร่อยเนี่ย มันก็ไปเยอะแล้วมันถือว่ามันเพิ่มความ อร่อยของอาหารได้ยิ่งใช้ของสดเท่าไหร่ อาหารก็ยิ่งอร่อยเตรียมไว้ผัด อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้ ถ้าเราจะเพิ่มความอร่อยเราก็ใส่ กะทิลงไปสักนิดหน่อยอันนี้เนื่องจากว่ากุ้งมันตัวไม่ใหญ่ แล้วก็ เอาหนึ่งนี้ไว้เลย นี่ค่ะเราก็ เด็ดออกมาอย่างนี้เลยเวลาที่เราจะผัดเนี่ยเราใช้วิธีอย่างนี้
ไม่แก่เมื่อกี้ไก่มันอ้อมมาได้อะทางนั้นน่ะ
ผ่าหลังมัน เราใช้วิธีผ่าหลังมันกับข้าวกับเราเมนูวันนี้ผัดผักกูด กะปิ ดูจากกระทะก็รู้ว่าเก่าแค่ไหนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ แล้วเราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเยอะ เราใส่ หอมกระเทียมลงไปเลย พอหอมกระเทียม เริ่ม แบบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องสุกเริ่มมันเริ่มส่งกลิ่นหอมเนี่ย เราก็ใส่พริกเข้าไป พอพริกเราเริ่มส่งกลิ่นแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปอ่อนไฟนิดนึงอ่อนไฟ เดี๋ยวมันกะปิมันจะไหม้เรา คั่วกะปิ ให้มันหอมนิดนึง กะปิเนี่ยเราอย่าใส่เยอะนะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจากหอมมันจะกลายเป็นเหม็น พอกะปิแตกตัวทั่วแล้วเนี่ยก็จะใส่กุ้งลงไปผัด เร่งไฟขึ้นมา ใส่กุ้งลงไป ข้อดีของการที่เราใส่เปลือกลงไปเนี่ย กุ้งมันไม่หดตัวเราก็สามารถแบบ ผัดได้นานขึ้นนิดนึง เปอร์เซ็นต์เราก็ใส่ผักลงไปเลย เราใส่ หัวกะทิลงไปนิดนึง ถ้าเราไม่มีกะทิเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันก็จะได้รสชาติเหมือนกัน แต่เนี้ยกะทิกับผักกูดกับกะปิมันจะเข้ากันมาก พอเราจะลงเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง เราใช้เครื่องปรุงแก้ กะปิ น้ำตาล มันก็เข้ากันแล้ว ถ้าเราไปใส่น้ำมันหอย มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ใช่ผัดกะปิ แล้วมันก็จะไม่เข้ากัน ชิมดูรสชาติ หอมอร่อยมาก บอกคำเดียวว่าอร่อยสูตรนี้ อาหารที่ดู ธรรมดา แต่ถ้าเรารู้เทคนิคในการปรุง รู้ว่าอะไรเข้ากับอะไรมันก็จะอร่อย ผักกูดที่ธรรมดา แต่รับประกันได้ว่าสูตรนี้เด็ดมาก ลองไปทำกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอม อร่อย ดีต่อสุขภาพ ผัดผักกูดกะปิ ครัว กับข้าวกับเราค่ะ